สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมก็จะมาหาแม่น้องพัดนะ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาหานะครับ แต่ว่าไม่เจอแม่น้องพัดนะ แล้วก็ไม่เจอน้องพัดด้วยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปหาน้องๆทั้งสองคนยังนะ แต่ว่าผมมาหาตอนเช้านี้ไม่ได้ถ่ายให้พี่ดูนะ ก็มาถ่ายช่วงเย็นมาหาตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะเผื่อแกเนี่ยจะอยู่นะ แต่ว่าเรามาเนี่ยฝนก็ตกอย่างหนักเลยนะ อันนี้ฝนนะเพิ่งจะหยุดไปนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปหา แม่น้องพัดนะว่าแกอยู่หรือเปล่านะครับผม น้องพัด เอ้ยน้องมอส ตอนเย็นเจอน้องพัดนะ กินอะไรนั่งกินอยู่นะไม่รู้นั่งกินข้าวหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปกันลุงต่อ
เดี๋ยวเปิดเสื้อมีเสื้อใส่เหรอ กำลังทำแกงอยู่ด้วย
ใช่
นี่ไงแกงอะไรอ่ะ
โจยเต้าจันน่ะ
โอ้แกง มะขามใส่ปลาสดนะ
กูดักเว เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่มะขามดิมะม่วงแล้วก็มีกะปิ แกงนี้ผมเคยกินนะใส่มะม่วงเปรี้ยวกะปิเกลือชูรสแล้วก็ปลานะ
โอ้เยอะเนี่ย เยอะไม่ใช่เลยนะ
นี่กำลังเดือดเลยอ่ะ
เนี่ยปะ ก็โอ้ย
กินอะไรครับ กินข้าวต้มเหรอ ดูดีมีเป๊ปซี่กินด้วยโอ้โห ชิมได้ไหม ชิมได้ไหม เอาเสีย <laughs> แกงอยู่เฉยนะเพิ่งจะได้กินข้าวนะนี่เวลา5 โมงเย็นนะทุกคน เอาแบร์ แบร์ แบร์ก่อ คิดถึงแม่ไหม ถ้ายืนมูเชีย ตอนนี้อยู่กับลุงนะ เน นมุโกอีกขึ้นนะเนลีเขาแหละ อ๋อหรือการลูกนะอ๋อ ผมบอกว่าเมื่อเช้าผมมาหาไม่เจอใครเลย เขาบอกไปเล่นนะหรือแกล้งก็คือไปเล่นที่นู่นนะทุกคนน่าจะไปเล่นที่บ้านเพื่อนเขานะนมัวนมัวนเดอเชีย
งูไปหาจอ
อ๋อ แม่เขาไปหาพี่เขา
ค่ะ
ถามว่าแล้วแม่ไปไหนเขาบอกแค่ว่าแม่ไปหาพี่ชายเขานะจอคือพี่ชายนะ
เนี่ยเปล่าอะถ้ามาแต่เช้าเลย
ใช่
มาจอ ก็เมื่อลี่ใช้ยาอ่ะลิวโวยอ่ะ
ไม่ได้
ไปตั้งแต่ตอนไหนอะป้าเขาอะ
ไปแต่ตี 2หายไม่เจอหาไม่เจอ <coughs> หาไม่เจออยู่ไหนก็ไม่รู้ผมก็แค่เงินทั่วไปหมด
ป้า ลุงน่าจะคุยไม่รู้เรื่องนะ
ใช่
ใช่น่าจะคุยไม่รู้เรื่องก็คือป้าบัวน่าจะไปตั้งแต่เช้าแล้วทุกคน น่าจะไปตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าป้าเนี่ยก็ได้บอกกับน้องพัดว่าเขาเนี่ยจะไปหา พี่ชายเขานะแต่ผมว่าที่เขาไม่อยากให้ผมไปเนี่ยก็คือไม่อยากให้ไปลำบากด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเรียกเราไปด้วยไม่อยากให้เราลำบากด้วยแกไปคนเดียวน่าจะสะดวกกว่าไวกว่า ผมว่านะนี่ก็เวลาประมาณ5
ใช่
โมงเย็นแล้วแกไปตั้งแต่เช้าแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะรอมืดอีกหน่อยนะถ้าแกไม่กลับมาเนี่ย เราก็ต้อง ชวนน้องพัดเนี่ยกลับไปนอนกับผมนะที่บ้าน
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วก็รอให้แม่แกเนี่ยกลับมาก่อนผมถึงจะกลับมาส่งน้องที่นี่นะ เรากินข้าวอร่อยๆโอเคเดี๋ยวผมจะนั่งรอเขาสักพักหนึ่งนะ
ครับ
ไม่ถึงกับมืดแล้วทุกคนแต่ว่าจะบอกลุงเขาไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าป้าแกกลับมาที่นี่เนี่ย
kita tahu teman awak boleh pak.
ให้บอกเราด้วยนะ
ใช่ครับ
เอ้ยให้บอกป้าแกด้วยนะว่าเราเอาน้องพันธุ์ไป นอนที่บ้านนะ
Kita tahu ya.
ครับผม กินน้องพัดกินหมดแล้วนะ ล้างจานด้วยนะกินเสร็จหรือเปล่า รู้ไหมครับ กิน จริงๆอะต้องกินข้าวกับน้ำเปล่านะไม่ใช่กินข้าวกับโค้กนะน้องพัด ก็อยู่กับลุงนะผมก็เข้าใจอยู่ลุง ดูเบอร์รี่ ให้น้องล้างจานนะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกับแกนะ นั่งคุยกับน้องก่อน ลุงเขาก็ผมจะทำแล้วก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องนะทุกคน เดี๋ยวเอาน้องไปอยู่กับผมดีกว่า รอให้ป้าแกกลับมาก่อนนะผมถึงจะเอาน้องมาอยู่นี่นะ ทุกคนผมมาได้ยินเสียง เหมือนป้าบัวเรียกลูกเขานะ
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวมา เดินแกเดินมาแล้ว เดี๋ยวถือมีดมาด้วยน้องพัดน้องมด น้ำมูกเยอะมา ก็น้องพัดเนี่ยเข้าไปกอดแม่เขาใหญ่นะบอกแม่แม่ไปไหนมา ไม่รู้แกคุยอะไรกันอยู่นะ น้องมด มันก็เรียกว่า ผมบอกให้มานั่งนี่นะ ผมก็รอแกพักใหญ่ๆนะ นี่ก็จะ6:30ได้ทุกคน
ใช่ครับผม
นี่ชื่อน้องครับอ่ะ เคลียร์ของ เราเรียน นี่เขาแหละ
ယလီထောင်းအောင်ခေါ်ယဖူးယကထန်လောင်ယလီခုယဖူးဟကီ
อ๋อผมบอกไปไหนมาเขาบอกว่าเขาไปหาลูกเขามาสองคนนะเพิ่งกลับเพิ่งไปแล้วก็เพิ่งกลับมานะไปตั้งแต่เช้านั่นเรียนตั้งแต่โกโก้ยาว
ယလီထော်လောယေနာတခလပေါ် နေ
โอ้เขาบอกว่าไปตั้งแต่ตี 5แล้วตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะถามว่าทำไมแกเนี่ยไม่เอาเราไปด้วยนะ เนื้อลิกูเกิดแหละเบิ้ลนั่นแหละ
တော့ယကလက်ကိုနာတော့စီမချရပါအားတကူရအနာမောယတ ပေါ်တော့
อ๋อ อ๋อเขาบอกผมถามว่าแล้วทำไมไม่เรียกผมไปด้วยเขาบอกว่า ผมเขาบอกว่าเขาก็จะเรียกไปนะแต่เขาเกรงใจนะ เขาบอกว่าพวกเราอะช่วยเขามาเยอะละแค่นี้เขาก็เกรงใจแล้วนะเขาก็เลย ไปแค่คนเดียวนะทุกคนเขาเกรงใจผมนะเพราะว่าก็ช่วยหลายอย่างอะเขาก็เลย ไม่กล้าเรียกผมไปเกรงใจนะ แค่คุณในเรื่องคนอ่ะเบอร์นั่นก็อ่ะก็ไม่ได้ชีผมบอกวันหลังถ้าไปอีกอะไม่ต้องเกรงใจนะเรียกผมไปด้วยผมอยากไป ก็ยินหลังขึ้นพูดมือสาวที่บ้านเลย
အဖလဖီယအပါ တဟိရပါမော
อ๋อ อ๋อ นลีนใช้ยาท่องเลย ผู้พ่องเนี่ยอ่ะ
တော့ယလေနာယလေကိုမတာကိုနေယပလေ ကိုကိုချေဖို့
อ๋อ อืม ก็
လောကချနေယလေလက်ချေတယ်လောနာတချေဖို့
อ๋อก็คือลงไป ฝั่งเขตชายแดนอย่างเงี้ยทุกคนเขตชายแดนพม่าต้องลงไปข้างล่างอีกนะ ก็ติดเขตตะเข็บชายแดนที่เขาอยู่อะทุกคน ก็เขาบอกถ้า เขาไปอ่ะถ้าไปตั้งแต่เช้าเนี่ยมันร้อนแล้วก็จะได้ถึงไวนะเขาไปตั้งแต่ ตี 5ทุกคน ก็ ผู้พ่อในท้องอ่ะรู้นะ
อืม
ท้องแล้วนะก็วันใช้เวลาครึ่งวันตั้งแต่ไปตี 5ทุกคนถึงประมาณวันเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ เมีย อืม
ခွေနာရီ
อืม
နာရီတချင်းနေလေထထပါလော
อืมเขาเดินไวนะ โอเคแล้วนพูดนะมันสัตว์ที่บ้านแล้วเรื่องขึ้นเนเชียเกทันเชีย
ဝိထဟက်ကီပါ
อืม
အပါတဟိဟက်ကီရရပါ
อ๋อผมบอกแล้วน้องสองคนเป็นไงบ้าง กลับมาไหม น้องพัดไปเก็บมาครับไม่ทิ้งอย่างนี้นะ ก็ ผมถามว่าน้องสองคนนะกลับมาไหมเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยไม่ให้กลับมาทุกคน อืม แล้ว ซ้ายยืนเนี่ยเชียร์จะเสนอกันนะ
လူရအဒါစာရအဒါဥရဖနာမာကလူရဖလဖီကထိုင်ကိုပါ
อ๋อเขาบอกว่าผมบอกแล้วน้องสองคนเป็นไงบ้างเขาบอกว่า น้องสองคนอ่ะเขาอยู่กับพ่อเขาเนี่ยมีความสุขนะเขาถามถึงลูกเขาสองคนว่าคิดถึงลูกคิดถึงแม่ไหมเขาบอกว่าไม่น้องสองคนบอกไม่คิดถึงนะเขาอยู่กับพ่อสนุกกันนะไม่อยากไปอยู่กับแม่ ก็น้องสองคนไม่อยากอยู่กับแม่นะป้าบัวก็เลยกลับมาตัวเปล่านะทุกคน ก็สงสัยน้องสองคนน่าจะสนิทอยู่กับพ่อมากกว่านะ ไอเออน้ำล้างคือเด้อ มือแม่ทุกคน
แต่ยี่เล็กคู่เนี่ยยี่เล็กคู่เด็ดบลอด
อ๋อ
ยี่เล็กคู่เด็ดบลอนี่
น้ำพัดไอลีอังกฤษเหรอ ไอลีเออ
ยี่เล็กคู่เด็ดบลอด เลยเขาด ยี่ฮะกิโลบาดยี่พูดาอุลเตเลฮีโดยี่สายยี่บกี่พูดามั้ง
อ๋อ ก็เขาบอกว่าผมถามว่าจะกลับไปหาน้องอีกไหมเขาบอกว่าเขาจะไม่กลับไปนะกลับไปก็เหมือนจะโดนทำร้ายนะเพราะผัวเขาเนี่ยไม่ให้กลับมาแล้วทุกคน แล้วก็อีกอย่างเขาไม่อยากทิ้งน้องพัดไว้คนเดียวนะเขาคิดถึงน้องพัดนะ ก็เรื่องราวประมาณนี้ทุกคนก็ หน้าเขาเศร้าๆนะ แต่เขาคิดถึงลูกเขาแหละดูทรงเขาคิดถึง นะผมพูดเขาจะร้องไห้นะเพราะว่าเขาก็น่าจะมีเรื่องในใจอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปปลอบเขานะ เพราะแกเนี่ยมีบางอย่างที่ ระบายออกมาไม่ได้นะ บุก้องเอ็มเมอร์ บุก้องเอะ ทำไมเนี่ยเบี้ยวไอ้เนี่ยพูดละ ก้องลีก้องลีโอ้ก้องลีอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอคุยกับเขาสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวเนี่ยผมก็จะพา น้องพัดเนี่ยไปซื้อขนมนะ คือแกเนี่ยก็มีอะไรในใจอีกเยอะนะผมดูแกนะ เสียมันในน้องคือวันพูดนะเบอร์อ๋อคือเด็กโอ้เดี๋ยวเนี่ยพูดไทยแล้วอ๋อท่าจีอามาน้องพัดเนี่ยโอ้จอง อามาโอจองอามาโอโทมาอามาโออยู่เหนือในพูดนี่คือเนี่ยอยู่เหนือเบอร์ใหม่อ่ะ ก็ผมบอกว่านะก็ถ้าเขาไม่ให้ไปหาก็ไม่ต้องหานะก็ทำงานเก็บตังค์ส่งน้องพัดเรียนไปนะให้น้องพัดได้เรียนสูงๆแล้วก็ได้ดูแลแม่เขานะแล้วก็ น้องพัดเองอ่ะ คาดว่าน่าจะเปิดเทอมนี้จะได้เรียนหนังสือนะทุกคน ก็ต้องหาค่าชุดนักเรียนเองนะให้น้องได้เรียนแล้วก็ หาซื้อเสื้อผ้านะก็กระโปรงกระเป๋า หนึ่งโมซาจงเชีย หนึ่งมือก็ไก่เบยอ่ะ นะ ไอลี่ หนึ่งมือก็ไก่เบยอ่ะเนี่ยดิ เบยแหละ หนึ่งน้ำหนึ่งสองสามเดี๋ยวเลย หนึ่ง สอง สาม นับถึง10ที่พี่เคยสอนอะนะพูดอยู่อะ <laughs> ก็น้องพัดเนี่ยยังไม่ค่อยได้นะแต่ผมก็พยายามฝึกให้พูดภาษาไทยอยู่นะทุกคนตอนแรกกะว่าวันนี้ถ้าป้าบัวเนี่ยไม่กลับมานะผมเนี่ยจะเอาน้องไปอยู่บ้านนะเพราะว่าแกอยู่ตรงนี้ก็ อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะ ก็ดูแกก็ดูเศร้าๆทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมน่ะจะขอนั่งคุยกับป้าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมนะจะพาน้องพัดเนี่ยไปซื้อขนมด้วยนะ ครับผมก็จะขออนุญาตปิดคลิปนะเดี๋ยวผมนะจะพาน้องเนี่ยไปซื้อขนมนะครับผมก็ดีใจนะที่ป้าบุญอ่ะก็กลับมาบ้านอย่างปลอดภัยถึงไม่ได้พาน้องๆทั้งสองคนกลับมาก็ไม่เป็นไรนะแต่ในใจเขาเนี่ยมีอะไรที่ ข้างในอีกเยอะ ผมก็ไม่อยากจะถามเขาเยอะนะ แต่ผมคาดว่าน้องทั้งสองคนน่ะ น่าจะติดพ่อมากกว่าแม่นะส่วนน้องพัดเองนะก็ติดแม่นะ ก็ป้าแกก็ได้บอกกับผมว่าเขานะว่าแกเนี่ยจะอยู่นี่นะทำงานเก็บตังค์ให้น้องพัดได้เรียนที่นี่นะครับผม ก็เขาจะกลับไปที่นู่นก็ กลัวจะโดนทำร้ายนะ ก็ไม่อยากให้แกไปนะถ้ามันไม่ดีหรือว่ายังไงก็ผมไม่อยากให้แกไปนะ ให้แกอยู่ที่นี่ดีกว่า อยู่กับ พวกผมอยู่กับพวกน้องพัดอยู่กับลูกเขา แค่นี้ก็ผมว่าก็มีความสุขแล้วนะครับผม โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ